สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นำเหรียญสมเด็จพระบรมครูหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกามาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันครับเหรียญนี้สวยมากนะครับ เป็นบล็อกหนึ่งสามตัวนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นอักขระยันต์ของท่านนะครับแล้วก็เขียนว่าทองหนึ่งนะครับนี่นะครับผมจะไม่ได้ชี้ตำหนิให้พี่พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับลมดำติดอยู่เลยนะครับ ข้างหน้าสวยเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะทำการจัดส่งให้ ลูกพี่นะครับลูกพี่สายตรงนะครับพี่ชายสายตรงนะครับเหรียญนี้นะครับ พร้อมกับเหรียญหลวงพ่อภาษีนะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับเป็นบล็อกฉัตรตรงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ครับตัวตัดชัดเจนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สร้างในปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ ผ่านการใช้มานะครับเป็นพระเครื่องประสบการณ์นะครับมากมายเลยครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อกบวัดเขาสิกาหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ก็จะทำคลิปไว้นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันในหลายหลายๆสภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ทำเดี๋ยวจะออกไปทำการจัดส่งให้พี่ชายสายตรงนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับสวัสดีครับ